วันนี้เรียกได้ว่าเป็นการปิดฉากคดีมหากาพย์นะครับคุณผู้ชมหวย30ล้านที่มีการต่อสู้ยันกันมาอย่างยืดเยื้อใน3ชั้นศาลนะครับตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และวันนี้เนี่ยศาลฎีกาก็มีคำพิพากษาออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือว่าหมวดจรูญพร้อมกับภรรยาและก็ทนายความอาคมคงสวัสดิ์เดินทางไปขึ้นศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพื่อรับฟังคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีลอตเตอรี่30ล้านครับซึ่งครูปรีชาใคร่ครวญเป็นโจทยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลในความผิดฐานยักยอกทรัพย์และก็รับของโจรนะครับซึ่งเป็นคดีความในการยืดเยื้อเนี่ยถึง3ปี โดยย้อนไปศาลชั้นต้นนะครับแล้วก็ศาลอุทธรณ์เนี่ยยกฟ้องหมวดจรูญนะครับพิพากษาว่าสลากหมายเลข533726งวดวันที่1พฤศจิกายน2560เนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินของโจทก์ครับโจทก์จึงไม่ใช่ผู้เสียหายซึ่งทั้งคู่เองเนี่ยก็ต่างมีความมั่นใจนะครับแล้วก็ไม่หนักใจในผลคำตัดสินของศาลที่เดินทางกันมาในวันนี้นะครับซึ่งสุดท้ายนะครับเมื่อศาลฎีกามีคำพิพากษาออกมาเนี่ยนะครับก็ยืนตามศาลอุทธรณ์ยกฟ้องหมวดจรูญนะครับในคดีหวย30ล้านโดยพิพากษาว่าสลากเนี่ยนะครับไม่ใช่ทรัพย์สินของโจทก์โจทก์จึงไม่ใช่ผู้เสียหายครับข้อเท็จจริงเนี่ยบอกว่าโจทก์เนี่ยไม่ใช่ผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหมายเลข533726รวม5ฉบับครับจึงไม่ใช่ผู้เสียหายและไม่มีอำนาจในการฟ้องและพิพากษายกฟ้องนะครับโดยมิได้วินิจฉัยว่าจำเลยเนี่ยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่ จึงเป็นการพิจารณาพิพากษาคดีที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องนอกฟ้องนอกประเด็นตามที่โจทก์ฎีกาคำฎีกาของโจทก์ฟังไม่ขึ้น เช่นกันนะครับจึงพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์นะครับขณะที่ทางด้านทนายอาคมมีการเปิดเผยนะครับว่าคำพิพากษาวันนี้เนี่ยด้านหมวดจรูญเนี่ยจะนำคำพิพากษายื่นต่อศาลอาญารัชดาที่ หมวดจรูญเนี่ยนะครับยื่นฟ้องครูปรีชา7คดีส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการให้การเท็จใส่ร้ายผู้อื่นให้ได้รับโทษตามกฎหมายนี่นะครับก็เป็นรายงานล่าสุดวันนี้ในคดีหวย30ล้านก็เป็นการปิดฉากนะครับคดีมหากาพย์ที่ ถกเถียงกันมานะครับเป็นเวลากว่า3ปีฟ้องร้องกันมาใน3ชั้นศาลวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับศาลก็ยืนนะครับยกฟ้องหมวดจรูญที่ครูปรีชาฟ้องเนี่ยว่ายักยอกลอตเตอรี่ก็ยืนยันว่าลอตเตอรี่หมายเลขนั้นเนี่ยที่มันมีปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ของครูปรีชานะครับก็หมวดจรูญก็ชนะไปใน3ศาลรวดเลยนะครับคุณผู้ชมครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ